คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาเป็น one day trip นครปฐม
ลองนะพี่ผมอยาก
เฮ้ยเขาเลือกคุณ
พี่ลองใส่นะถ้าใส่แล้วเต้นนะ
เฮ้ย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 
ดำดำเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ชีวิตดีๆที่ลงตัว น่ารักเลย
เกี๊ยวหวานเนื้ออร่อยมาก
อร่อยเหงื่อแตกเลยดูดิทุกคน ใช่เลยเหรอ
ให้10 10 10 10 10
Happy
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mini couple นะครับผม
mini couple ค่ะ
ก็อย่างที่เห็นไฮไลท์กันไปแล้วนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมค่อนข้างแน่นนะครับ ทริปนี้มันเริ่มต้นจากน้องคนหนึ่งเขา DM มาหา แล้วเขาบอกเขาอยากขี่ม้า
เออ
ยังไม่เคยเจอตัวจริงนะ แต่ว่า
ค่ะ
ก็คอมเมนต์คอนเทนต์น้องตลอด
ถ้าใครอยากมีกิจกรรมขี่ม้าเนี่ยสามารถไปที่ไหน ซึ่งเรามาใกล้ๆที่จังหวัดนครปฐมค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เดี๋ยวเราจะรวบรวมมาให้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนมากินแล้วก็มาร้านกาแฟ แล้วก็มาเที่ยวคล้ายๆกับเป็น one day trip นครปฐมที่จะพาทุกคนมาค่ะ
ใช่ ครับครับ ก็ตอนนี้เป็นรูทระหว่างจะเดินทางไปนครปฐมก็คือเราตรงมาพุทธมณฑลใช่ไหมครับแล้วก็เข้ามาศาลายาก่อน
ค่ะ
เพื่อจะมาร้านกาแฟร้านนี้นะครับผมชื่อว่า
ค่ะ
Roll saraya นะครับ ไปดูกัน
จริงๆต้องบอกว่า โรเนี่ยนะคะเป็นส่วนหนึ่งของสตูดิโอกันตนาเนาะร้านกาแฟโรที่แรกที่อยู่ใจกลางกรุงเทพเนี่ยก็คือสตูดิโอกันตนาที่อยู่ตรงเหม่งจ๋ายใช่แล้วเราก็เลยเอ้ยอยากลองมาที่นี่ก็เป็นสตูดิโอกันตนาที่ศาลายาเหมือนกัน
ตรงเหม่งจ๋าย เออ
น่ารักเลย
เออ ให้ด้วยตรงนั้น
น้ำมันถูกด้วยเหรอ
ของเธอ ป่ะ
อันนั้นของหนู
เหรอ อันนี้คือ signature ใช่ไหมครับ
อันนี้น้ำมันถูก
อ๋อโอเค โอเค อันนี้ก็เป็นอีกฝั่งที่คนเขาฮิตนะ ไปเดินเลยให้จบ นี่พาไปดูข้างหลังมีสระบัวด้วยสวยเวอร์ นี่เพื่อนๆเนี่ยถ่ายมุมนี้ก็ได้เห็นไหม นี่ตรงนี้เป็นสระบัวใช่ไหมครับนี่แล้วก็เราถ่ายเข้ามุมนี้ได้เห็นไหมครับแต่ว่าข้างหลังนี่แอบร้อนนิดนึงนะครับตรงนี้ถ่ายสวยเหมือนกันนะเนี่ยอุ้ย เดี๋ยวไปเรียกคุณหนูนาดีกว่าว่าสวยสวยสวย ข้างในนี้เขาบอกว่าสวยมากนะครับ ก็คือข้างๆกันเลย ไม่ก็ เหมือนนี่เลยอ่ะที่เราไปอ่ะ Red Brick Art อ่ะ
เออ
เหมือนปะ
เหมือนอยู่
เหมือนนะ นี่ Red Brick Art นะครับ จบไปแล้วนะครับกับมุมนี้นะฮะจริงๆมันมีเวลาเร่งๆอีกแล้ว <laughs> ทุกครั้งที่มาทำคอนเทนต์ ไป นี่นะครับโบร
ละลายไปแล้วแต่
นี่ละลายหมดแล้วจ้า
ได้อยู่ นมพีชอร่อยมากนะกี้
อร่อยไหม
นมพีชอร่อยนะคะลองชิม
เป็นร้านกาแฟที่แบบรสชาติดีมากอ่ะ
จริงอร่อยและมุมถ่ายรูปจริงๆอะนะ มุมถ่ายรูปเยอะมากสวยแล้วก็แบบมีมุมให้ถ่ายได้หลายที่อะแต่พวกเรานะคะต้องรีบทำเวลาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวแล้วก็ขี่ม้าขับไปร้านที่เราตั้งใจจะไปกินเนี่ยชื่อร้านว่าครัวเจ๊ซิ้มเป็นนครปฐมเนี่ยแหละแต่อำเภอนครชัยศรีขับไป30นาทีค่ะทุกคนไป
ไป User Choice นะจ๊ะครัวเจ๊ซิ้ม ราคาดีมากบรรยากาศร้านร่มรื่นมากครับ อากาศดีโคตรลมเย็นนะ มาแล้วครับ
เพราะว่าเมื่อวานกูเฟนี่อยู่แค้นอ่ะแกงเขียวหวานแห้งผัดเนื้อใช่ไหมอะไรนะ
เขียวหวานเนื้อ นี่ ก็มีเลือกได้นะครับ
กินนะ
เป็นเขียวหวานแห้งนะเราจะเลือกเป็นเนื้อเป็นไก่เป็นหมูแล้วแต่เขาสามารถคัสตอมได้นะ ราดข้าวเห็นไหมนี่ ชิมเลยครับ
หอมนะน่ากิน
เป็นพริกสด แล้วตอนแรกอ่ะดูรีวิวมาเขาบอกว่าหวาน
อืม อืม
เผ็ดนะไม่หวาน
นี่ว่าออกเผ็ดหวานกินกับข้าวอร่อยเผ็ดแต่อร่อย
นี่อันนี้คือกุ้งผัดพริกนะครับ
กุ้งผัดพริกค่ะ
กุ้งทอดกระเทียมนะครับ
โอ้ my god น่ากินสุด
นี่นะเห็นไหมเพื่อนๆดู นี่ราดข้าวเข้าไปอย่างนี้ กุ้งนี่ไหมฮะดูครับกุ้งโอ้
ๆโอ้ตัวใหญ่มาก
โหดู ตัวเบลเลอร์เลยให้คุณหนูนาดูนะ โอ้โห ดูกระเทียมที่เขาทอดมาเนี่ยนะครับ
กระเทียมน่ากินมากๆเลยอ่ะ
ชิมกุ้
นี่นะคะเพื่อน
งผัดพริกก่อน
ๆนี่หน้าตาเป็นอย่างนี้
เป็นกุ้งชิ้นมานะมันเป็นกุ้งชิ้นแล้วมาผัดผัดผัดนะ
ขออนุญาตเสิร์ฟนะคะ
มันเป็นข้าวแล้ว
ค่ะ
แต่อันนี้อร่อยมาก ไออร่อยมากคุณ ผมว่ากินสั่งมาพร้อมกับพวกกุ้งกระเทียมอ่ะอร่อยเพราะว่าไอตัวกระเทียมมากินกับไอน้ำพริกเนี่ยอร่อยมากเลย
กระเทียมนี่คือกรอบมาก
ใช้คำว่าอร่อยได้เลย
และตัวกุ้งผัดพริกเนี่ย มันนัวแล้วมันข้นนะและที่สำคัญเลยต้องบอกว่าแบบเครื่องแกงเขาถึงมากที่เนี่ยสมควรแล้วนะที่ User Choice อ่ะ ตัวใหญ่ๆนะนี่มีมันหัวกุ้งข้างในด้วยเห็นหรือเปล่าคะ โอ้โห ฉ่ำๆนะมันหัวกุ้งข้างในนะ ก็เป็นราดน้ำจิ้มซีฟู้ดนะแล้วก็รวมกุ้งเข้ามา อืม กุ้งเขาใหญ่แล้วก็เต็มคำมากเพื่อนๆอย่างนี้ เขาบอกว่าเป็นเมนูเด็ดเหมือนกัน ก็คือดอกแครผัดกะปิบอกเป็นขึ้นชื่อนะเขาบอกเมนูเนี้ยของเด็ด
อืม
ใช่ไหม
ต่างกันไหม
ไม่เป็นไร
มากจังอร่อยมาก
พี่จูถึงขั้นบอกว่า
ต้องกิน
จริงอร่อยมากขนาดนั้นเลยใช่ไหม
อร่อย
อร่อยเหงื่อแตกเลยดูดิทุกคน
อร่อยแบบ
นี่ขนาดแบบอยู่หน้าพัดลมนะอร่อยเหงื่อแตกเลยอะ
ร้านนี้คือแซ่บอีกอันนึงคือเป็น
แซ่บและเผ็ด แกงป่าลูกชิ้นปลากรายอ่ะ
ชิ้นปลากาย เดี๋ยว insert ให้ดูนี่คุณตักขึ้นมาช้อนนึงให้ดูนะ
นี่
จริงๆเขามีอีกเมนูหนึ่งที่แบบดังก็คือปลาทูต้มปลาทูต้มมะดันแต่ว่าเราไม่ได้สั่งนะครับอยากลองกินแกงป่าลูกชิ้นปลากายมากกว่า
ปลาทูต้มมะดัน อันนี้ก็ดังนะคนก็สั่งเยอะนี่เดี๋ยวชิมน้ำซุปก่อนนะคะ
ลูกชิ้นปลากายมันสุกอ่ะชิมสิ
อร่อยนะรสชาติกินง่ายอยู่นะ
หอมสมุนไพรเป็น
หอมอร่อยไม่ได้เผ็ดมากสำหรับหนูนานะในทั้งหมดทั้งมวลที่สั่งมาแกงเขียวหวานนะเผ็ดที่สุด กุ้งรองลงมาแล้วค่อยเป็นแกงป่าลูกชิ้นปลากาย อร่อย
เป็นร้านที่แบบ กลับมากินอีกได้
คุณจูชอบเมนูไหนที่สุด
ถ้าให้แปลกต้องเขียวหวานเขียวหวานมันมีกลิ่นของพริกสด
จริง
พริกสดเวลาเราเอาไปผัดกะเพราอะ รสชาติมันตีขึ้นมาเลยมันแปลกกว่าร้านอื่นซึ่งแบบต้องให้เขียวหวานเลยเขียวหวานดีเธอ
กุ้งผัดพริก
เพราะว่าเธอใส่กับกระเทียมไง
ใช่
พอมันใส่กระเทียมแล้ว
กินด้วยกันแล้วอร่อย
มันมีความเป็นแบบเป็นน้ำพริกอะน้ำพริกแบบน้ำพริกกุ้
กรอบ
งกรอบอ๋อแต่ถ้าให้วัดถ้าไอ้เมื่อกี้ที่กินดอกแครกะปิอะผมให้ดอกแคร
กะปิ number one ใช่ ไหม
number one เพราะว่าอย่างผมอะผมแนะนำว่าดอกแครนี่คือแบบถ้าไม่กินนี่คือพลาดมาก นี่ไงมาแล้วครับนี่
นี่
กุ้งล้วนนะฮะ
ดอกแครผัดกะปิกุ้งล้วน โอ้ สิเพื่อน
perfect
อร่อยมากแม่ไม่ค่อยได้กินอะไรแบบเนี้ย
อืม
โดยเฉพาะดอกแครดอกแครที่เพิ่งมาใหม่นี่ชนะทุกอันเลยนะ
ใช่
อร่อยมาก ชนะชนะเลิศ
คือ รสชาติมันแบบกินกับข้าวแล้วอร่อยพอดี
ใช่
ที่ดูเมนูคร่าวๆคือราคาไม่แรง ราคา
เมนูแต่ละอันนะราคาแทบจะไม่เกิน150 บาททุกคน
แนะนำคนฝรั่งมากินร้านนี้ตายเลย
คิดว่าฝรั่งกินได้ไหม
เหงื่อแตกหรอกนะ
ชอบไหม
อืม
จอยแน่นอนนะ หลังจากที่กินข้าวร้านครัวเจ๊ซิ้มไปแล้วนะคะเราจะมาอีกหนึ่งร้านขนมนะคะอยู่กลางเมืองนครปฐมเลยร้านนี้เนี่ยคือร้านข้าวเหนียวปิ้งย่างอารีค่ะนี่อีก270 เมตรข้างหน้านะ
ไม่รู้เปิดเปล่า
น่าจะเป็นร้านข้างทางเขาบอกว่าร้านเนี้ยเด็ด
นี่ข้าวเหนียวปิ้งซื้อที่นี่จ้า รับแต่เงินสดนะครับ กดตังมาด้วยเด้อ ไม่รับโอนนะจ๊ะไส้กุ้งครับไส้กล้วยถั่วดำเผือก
อันนี้กล่อง
มันเทศสีส้มเม็ดแตงโมแล้วก็มันม่วง นี่ค่ะ ได้มาแล้ว7 ชิ้น 101
สวัสดีค่ะ เปลี่ยนชุดเท่ากับเปลี่ยนวันนะคะ เปิดตัวตัวละครลับค่ะ คุณชวลิต
เกสคนที่หนึ่ง
เกสคนที่หนึ่งของเราที่มาวันนี้นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ชื่อว่า The Horseland Riding Club
เป็นของ
เป็นของเพื่อนหนูนาเอง
คุณปู้
เพื่อนหนูนาเนี่ยชื่อปู้เขาก็มาเป็นลูกศิษย์อยู่ที่นี่คือแบบขี่มาที่นี่ประจำส่วนตัวหนูนาเนี่ยพี่ชาวหนูนามาที่นี่ประมาณรอบนี้เป็นรอบที่3
เฮ้ยหนูนาเคยมาแล้วเหรอ
ใช่มาแล้วแต่ลืมหมดแล้วนะ จำไม่ได้แล้ว
คือมันต้องจำด้วยเหรอ
ต้องจำ
ความหมาย
ต้องมี
นิดนึง
ไม่วันนี้พี่มานั่งเชียร์อยู่แล้วนะไม่เป็นไร
พี่ไม่ขึ้นเหรอ
ถ้าดูเขาแต่งตัวมาคือกางเกงเขานี่นั่งม้าเปื้อนแล้วเธอ
ดูสภาพพี่ดิ
คือมันจะมีคอกตรงนี้นะครับให้ฝึกเบสิกในการขี่ก่อน
เป็นวนเป็นวงกลม
ใช่พอขี่เริ่มเป็นแล้วเนี่ยอยากลองภาคสนามก็จะอยู่ข้างหลัง
อ๋อ
มาเลย
อันนี้คือ ร้านข้าวเหนียวย่างอารีย์นะคะไปต่อคิวซื้อมาตะกี้หน้าตาเป็นอย่างนี้
เจ้าดังใช่ไหมคุณบอกเจ้าดังนี่
เขาบอกว่าเจ้าดัง
เจ้าดัง นี่มาออกเกือบทุกช่องแล้วเนี่ยยกเว้นช่องผมเนี่ยเห็นไหม
อ๋อเดี๋ยวคุณก็ต้องมีโลโก้เข้าไปนะเนี่ย
ช่อง เนี่ย
เป็นส่วนหนึ่ง
เออ mini couple อ่ะ
ที่8 ใช่มีทั้งหมด18
นี่ใช่ไหม
18 ไส้
ไส้แล้วก็มีเพิ่มแบบพวกใส่ฝอยทองข้าวโพดอะไรก็ไม่รู้ของเขาอ่ะแต่มันหมดตอนนี้เหลือ
อ่า
ขายดีมาก
แค่นี้
คุณเหลืออะไรข้าวเหนียวเปล่า
ใช่ไม่ใช่
จริงเหรอ
ไม่ใช่ อันนี้ไส้กุ้งเหลือชิ้นเดียว
นี่มา อันอื่นก็กล่องจุ่ม
อันนี้
อ๋อ <laughs> อันนี้เราเปิดกล่องจุ่ม
กล่องจุ่ม
ที่แกะกล่อง
เปิดกล่องจุ่ม
กล่องจุ่มข้าวเหนียว
จุ่มเลย มันแยกไม่ออก
เขาแยกยังไงวะ
อุ๊ยเฮียนี่ไงโทษ
โอ้ยได้เหรอเมื่อกี้ได้เหรอ ได้เหมือนกันเหรอ
นี่ นี่
ไส้อะไรคะอัญชันเหรอ
คิดว่าน่าจะเป็นมันหวานนะถ้าเป็นสีม่วง
สีม่วงใช่ไหม
ม่วงฮะ กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
นี่สีเขียวๆ มันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
กัดเข้าไปยังไม่เจอมันเจอข้าวเหนียวรู้จะหอมมาก
สังขยาเหรอ
หอมมาก
นี่ของนารสชาติเป็นเอ๊ะไม่ใช่รสชาติหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ
เฮ้ยข้างในสีส้มๆด้วย
เขียวเขียวเหลืองส้มๆของพี่สีอะไร
ของพี่สีม่วงเหมือนกัน
ม่วงเหมือนกันอ่ะ
น่าจะเป็นรสเดียวกัน
ลองดู
กล่องจุ่มกล่องจุ่ม
ลอง
มันหวาน
หอมอ่ะ
หอมหอมหอมย่างมาก
หอมหอมกะทิหวานๆค่ะอร่อยลองอัน
ดี
อ่ะ
นี้สีส้มเขียวมือจะได้
ได้ค่ะ
เหม็นที่มือกัน
โอเคค่ะ
ได้
อุ้ย
นะ
นี่ให้ดูไส้
ไส้กุ้งนะว่าไส้กุ้งนะนี่ นี่มันเป็นไส้กุ้ง
อร่อยอร่อยนะเนี้ย
อุ้ย
นี่ไส้ถั่วแดงถั่วดำอะไรไม่รู้อ่ะ
เห็นไหม
อ๋อ
เห็นไหม อ่ะพี่สามตอน
อ่า คนละเซียว
เบียดความหอมอ่ะ
เฮ้ยอันนี้อร่อยอันนี้อร่อย
เนื้ออร่อยครับรสที่อยากกินเลยคือฝอยทอง
หมดเหรอ
หมดกับกล้วย
กล้วยน่ากิน
กล้วยกับฝอยทองหมด
เออกล้วยน่าจะ
ฝอยทองเฉยๆ
work กล้วยน่าจะ work เขาหอมอ่ะเดี๋ยวให้ตัวละครลับอีก
อืม
ตัวคารับอีกหนึ่งคน
ตัวละครหนึ่งกิน
ขี่มากินข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวปิ้งไปเราไปล้างมือกันก่อนเราไปล้างมือกันก่อน
มาพาไปเลือกม้ากันดีกว่า
นี่พี่เมย์ค่ะ
เมียสวัสดี
นี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
พี่เมย์ดูแลเราวันนี้พี่เมย์บอกว่าถามว่าอยากได้ขี่จริงหรือขี่คอนเทนต์เราก็เลยมั่นใจต่อไปว่า
คอนเทนต์คอนเทนต์
คอนเทนต์คอนเทนต์ <laughs> จะได้เลือกมาให้ดู
ไม่ต้องถามหรอกครับ
ทำไมครับมันแตกต่างกันเนี่ยพี่
ก็ถ้าขี่คอนเทนต์เนี่ยมันก็จะได้ไม่เหนื่อยมากไงคะได้รูปสวยๆไม่ต้องเหนื่อยแต่ถ้าจริงจังเนี่ยก็เตรียมปัดเหงื่อ
อ๋อ อืม อ๋อ
จริงจังเขาก็จะปล่อยคุณขึ้นเขาไปเลยจบจบ
ใช่
รอบหน้าแล้วกันนะ
เอาตัวรอด
เดี๋ยวข้าวเหนียวสำลักออกมา
เขาบอกว่าตัวนี้กำลังจะคลอด
จอดรถ
ไหนตัวนี้เหรอ
น้องคนนี้
อ๋อ
ยกเยกใหญ่เลยอ่ะ
ใช่น้องโยกเยกน้องกำลังจะคลอดเมื่อกี้มากินโชว์อยู่
นี่อ๋อเขามี baby นี่เห็นไหม
นี่เป็นลูกม้า
มี baby เธอเธอชื่ออะไรเธอชื่ออะไร
นี่เลย
นี่ไง
นี่มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เปิดตัวตัวละครลับ
สวัสดีค่ะ
กู ไม่ได้เชิญด้วยมาเองด้วย <laughs> เอาอูโน่หลาวทอง
อันนี้คือคุณแต่งตัวมาสำหรับขี่ม้าอะไรบ้าง
ผมพร้อมนะพี่ ผมอยาก
เฮ้ยเขาเลือกคุณ อุ้ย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 
โอ้เขาเลือก
ว่าเขาไม่พร้อมสำหรับคุณป่ะ
ไม่
เนี่ย
ตอนกูเดินเข้ามายังไม่มีอะไรมึงใส่หมวกเข้ามาเนี่ยเขารู้เลยนะเนี่ยตัวจริงเนี่ย
นี่ไง
ขี่เคยขี่ม้ามาก่อนไหม
นี่
ไม่เคยพี่ถ้าพักเดี๋ยวไปร่วมตรงนู้นนะ
และอุปกรณ์เขานะเขาโฆษณาโปรโมทมาก่อนนะ
เออ เออ เออ
ตั้งแต่อยู่กองซีรีส์นะเขาบอกว่าไปขี่ม้ากันพี่ผมสั่งตัดหมวกมาแล้ว
เออ อ่ะ เออ
พี่ลองใส่นะเท่เลย
เนี่ยอ่ะ
ถ้าใส่แล้วเต้นนะ
เอ้ยเอา
ได้เหรอได้เหรอ
โยนมาดิมึงลองใส่ดิเอา
เฮ้ย
แขนเป็นไร
เอ้ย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 
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแกเต้นด้วยเห็น
เริ่มพี่
โอ้
เบ้า
เอ้ยน้องเต้นน้องเต้นเหรอ
ยอ
หนูอยากใส่หมวกใช่ไหมครับ
ลูก
แต่ตัวนี้ชิว
แล้วเราก็เจอกัน
นี่เลย สวัสดีค่ะและนี่คือเจ้าของคอกม้า เจ้าของอยู่ด้วยอ่ะ
อยู่นู่นครับลูกชายพอครับลูกชาย
นี่คือคุณปูค่ะลูกชายค่ะ
ครับผมครับผมครับผม
พาเรามาขี่ม้ากันในวันนี้
กี่
ยังไม่
ขี่กี่คนคะ
คนครับกี่คนครับวันนี้ขี่กี่คนครับพี่แต่ละคนครับ
ไม่ขี่ไหมครับไม่ขี่
สามครับ
ใช่สิ
สามพี่ไม่ขี่ฮะสาม
3 คน
ประมาณสาม
สภาพพี่คือ
เดี๋ยวเราไปเลือกม้า
ขี่ได้นะ
ได้
คีร่า เรารูปเขาได้เลยไหมครับคีร่าสวัสดีครับนี่ฝากด้วยนะครับคีร่าวันนี้ผมจะฝึกกับน้องคีร่านะครับอูโน่เหล่าทองน้องแพทริกนะครับแล้วตัวนู้นไกลๆชื่ออะไรนะพี่เมย์
ชื่อแบ็กสโตนค่ะ
แบ็กสโตนโหชื่อเท่มากโอเค กี้ถามข้อมูลเบื้องต้นนะพี่เมย์บอกว่าเดี๋ยวจะให้ดูฟอร์มในการขี่ของแต่ละคนก่อนจะอยู่ในคอกนี้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับพอชั่วโมงหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยเริ่มฝึกได้เป็นขบวนแล้วค่อยจะให้ไปถ่ายรูปข้างหลังนะครับที่เป็นสนามฝึกนะครับอ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมลองขึ้นคนแรกก่อน
ตื่นไหม
ไม่น่าตื่น
คนน่ะตื่นเปล่าไม่ใช่ม้า
อย่ามาใกล้พี่ผมเคยเห็นคนโดนดีด
มาค่ะเดี๋ยวเรามาสรุปขั้นตอนการขี่ม้าให้ฟังนะเพื่อนๆ เริ่มแรกนะ เราต้องมาเรียนรู้พื้นฐานต่างๆกันในคอกก่อน ก็จะสอนตั้งแต่วิธีการนั่งม้า การเข้าหาม้า จับม้า อุปกรณ์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงการ control ม้าเบื้องต้น พอเราเริ่มคุ้นชินกับม้าแล้วเนี่ย step ต่อไปค่ะ เขาก็จะเริ่มให้เราขี่ท่าพื้นฐานสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้น ตั้งแต่ท่าเดินนะคะ เรียกว่า trot ค่ะ จนไปถึง canter นะคะ จนไปถึง gallop เลย ที่เป็นการ test แบบวิ่ง ซึ่งในแต่ละท่าเนี่ยเราก็ต้องพยายาม control อยู่บนม้าให้ได้ นอกจากนี้นะคะ ก็มีการเรียนอีกหลายท่ามากค่ะ อย่างการลุกนั่ง แต่เราก็ได้เรียนมาเบื้องต้นเท่านี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะได้ลงสนามจริงค่ะ คือให้เราเนี่ยขี่ม้าจริง ๆ ตรงบริเวณด้านนอก ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเหมือนกันนะคะ คือใครมานครปฐมเนี่ยอยากหากิจกรรมทำแนะนำว่าให้มาเรียนขี่ม้าที่นี่ได้เลยค่ะ คุ้มค่ามาก แถมได้รูปสวยๆกลับไปลงอีกด้วยนะคุณ ร้อยค่ะ เราเก็บภาพเป็นภาพนิ่งมาฝากกันเนาะเพราะว่าหนูนากับพี่จูอะขึ้นมาทั้งคู่เลย เพราะฉะนั้นเวลาที่จะมาถ่าย vlog ให้ทุกคนก็น่าจะไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่ พอขึ้นไปถึงเราก็มีการแบบ เรียนการนั่งเนาะเรียนดูว่าแบบบางคนเป็นยังไงต้องวัดยังไงว่าจากช่วงแขน
ตัวเกือกตัวที่เราเหยียบอ่ะ
ใช่ เออ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนตัวบังคับ เริ่มเดิน เริ่ม trot ก็คือเริ่มจ็อกกิ้งนิดหน่อย แล้วก็มีวิ่ง
วิ่ง
ก็คือมาเนี่ยมันเท่ากับว่าได้เรียนตั้งแต่ step เบื้องต้น เริ่มขึ้นม้า เริ่ม control ม้า
อืม
ได้เริ่มการบังคับม้าเดินนะครับ บังคับม้าจ็อกกิ้งแล้วก็ได้ test วันนี้คือข้าม step เลยนะ
เป็น test
ได้ test แบบวิ่งเลยให้ม้าวิ่งแล้วเราก็พยายาม control ตัวเองให้อยู่บนม้าให้ได้อะไรเงี้ย
ใช่
ซึ่งวันนี้ถือว่า advance เลย
พี่เขาบอกว่าที่เราเรียนในวันเนี้ยเป็นการเรียนขี่ม้าแบบอังกฤษ
อ๋อ
ก็คือจะเป็นการนั่งหลังตรงขาแบบนี้หนีบขาแบบนี้มันจะมีวิธีการเรียนของเขา
ขา เป็นไงน้อง
ใช่
สนุกพี่
ฮะ
เป็นไงหนุ่ม
สนุกครับ แล้วครั้งหน้ามาเจอผมแน่
เอ้ย
ผมมาเป็นสอนม้าที่นี่
เฮ้ย
เราเซียนถึงขั้นนั้นเลยเหรอ
เหรอ
ไม่ใช่ขี่ม้า
ปล่อยแล้วเมื่อกี้ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ไอ้สัสสุดเลย
เมื่อกี้เราเรียนอะไรกันนะพี่ปู
เริ่มแรกเลยเราฝึกการนั่งม้าก่อน
อ่ะ
การเข้าหาม้า
อืม
การจับม้า เรียนรู้เรื่องอุปกรณ์ในการขึ้น แล้วก็ต่อไปในเรื่องการบังคับ ก็มี walk trot canter ตอนนี้ทุกคนได้หมด แล้วก็เรายังขาดการ rising trot อยู่ การลุกนั่งอะไรแบบเนี้ยแต่รอบหน้าเราจะมาเอาตรงนั้นเพิ่ม วันนี้เราเอาสนุกสนุกในการวิ่ง ถือว่าวันนี้ 3 คนเก่งมาก
นี่เป็นไงนะพี่ดาราเชิญของเรา
อูเก่งมาก อูเก่งมากเพราะว่าอูเป็นคนที่จับใจกล้ามากเขาเป็นคนที่แบบเขาอยากออกอยากทุกคนแต่ทุกคนใจกล้าหมดทุกคนมีใจหมดทุกคนมีใจหมด
เมื่อกี้มันมีจังหวะที่มันใส่หมวกนะ แล้วมันก็มือเดียวอ่ะ เออ
กระยงกระยงนี้เลยนะ
แล้วไปข้างนอกเมื่อกี้นะตอนที่ทุกคนเข้ามาแล้วอ่ะรู้ป่ะไง
ทำไงอีก
ทำไงจ๊ะ
ให้พีปล่อยเชือกขี่เองแล้วก็ให้พีวิ่งตามไม่ให้พีจับแล้วนะ
โอ้ โอ้
เฮ้ย
มันเอาอะ
เปลี่ยนใจเขาได้
พี่คิ้วแดงๆปะ
เห็นไหม
แตกไปแล้ว
อย่านี่เดี๋ยวไม่มีใครมาเรียน
อ๋อ
เอ
ไม่
อ
ลอง
อันนี้
เอาได้อะ
ก็คือถือว่าเป็นเรื่องใจเนาะอย่างน้องอูโน่ก็คือเรียกได้ว่าแบบใจแบบ
แต่
อันนี้ถ้าใจกล้าอย่างนี้จะขี่เร็ว
ใจอะ ใจกล้าใจ
ผมไปยิงปืนก่อนหน้านั้นแล้วมัน drop มันความพัฒนาความกลัวไปแล้วไงแต่นี่ก็เลยแบบ
อ๋อ อ๋อ
drop ลงพี่ drop ลง
ยิงปืนบนหลังม้า
อาการ
ได้ยิงปืนหลังหมา
ได้วะ
อะไรวะ
ไม่มี
ไม่มี
คนอะไรเก่งขนาดนั้น
อาการวันนี้สรุปเป็นไงบ้าง
อาการวันนี้ทุกคนก็ดีนะ
ดีพี่
ถามน้อง
ใช่ไหม
อ๋อถามน้องโอเค
ผมไม่รู้ว่าตามมาผมตอบโม่มาแล้ว
ชอบไหมชอบไหม
ดีพี่จูเนียร์พามาโอ้โหแล้วแบบ
ชอบไหม เออ
เจ้าของฟาร์มเนี่ย
เออ
หล่อจัด
เออ
หล่อจัด
ใครอ่ะ
ราชดา
เออนี่
เราจะรัชดา
รอจะรัชดา
วันนี้ผมมาขี่ม้าผมรู้สึกว่า ผมจะไปประกวด
ประกวดอะไร
ขี่ม้านะ
ฮะ
เก่งมากดีมากดีมากแล้วก็ทุกอย่างจัดสรีระได้ดีมาก
โอเค
สุดๆครับ
อ่ะ
จริงที่ขาดไม่ได้จริงต้องมีพี่เมย์ด้วยนะ
พี่เมย์
ขอบคุณพี่เมย์
อาการเป็นยังไงบ้างคะวันนี้พี่เมย์สำหรับพวกเราทุกคน
โอ้ก็ถ้าพี่เมย์นะ ก็เก่งกันทุกคนนะคะ
เฮ้ย
สอนง่ายทุกคนเพราะคนนี้เซียนมากพี่เมย์อึ้งเลยอ่ะ
ใจแข็ง
เออ
ใจ
ใจแข็ง
เออ
ได้จะได้
เออ
ใจได้มาก
แล้วถ้าเกิดสมมติผู้หญิงอยากจะมาอย่างเงี้ยพี่เมย์แนะนำยังไงบ้าง
ให้ใส่กางเกงเป็นกางเกงขี่ม้าหรือว่าเป็นกางเกงขายาวที่ไม่ใช่เป็นกางเกงเลกกิ้งนะ
อ่า
เพราะว่ามันจะนั่งมาแล้วมันจะลื่น ส่วนอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยทางฟาร์มเรามีให้เช่า
อ๋อ
โอเค
โอเค
อันนี้เป็นโรงเรียนสอนขี่ม้าเบื้องต้นนะคะ ก็ The Horseland Riding Club จะมีอีกสาขาหนึ่ง อันนี้สาขาที่นครปฐมนะคะ อีกสาขาหนึ่งกำลังเปิดที่ปราจีนบุรี อันนั้นจะเน้นเป็นทาง trail ด้วย แล้วก็เรียนเบื้องต้นด้วย ส่วนใครจะสนใจเรียนกระโดดก็มีครูผู้เชี่ยวชาญสามารถสอนได้ค่ะ
กระโดดไหมกระโดด
ว้าว เอาไหมรอบหน้ากระโดดไหม
ขี่ม้าแล้วกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางเนี่ย
เอาธรรมดาก่อนพี่
รอบหน้าชวนมาไหม
รอบหน้าเอาพี่
เออ
เอามาถึง
สบตาสบตา
อยากกระโดดครับ
อ่า
กระโดดม้า
กระโดด
ดูดม้ากระโดดครับ
ไม่มีแล้วตอนนี้หลุดแล้ว
ไม่มีอะไร
ใจว่ะตอนนี้แม่
ไม่มีอะไรในหัว
สติไม่มีเลย
ไม่มีอะไรในหัวแล้วโอเคค่ะขอบคุณทุกคนวันนี้เลย
โอเคโอเคครับขอบคุณคร
สวัสั
ค่ะ
บ
ดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่ ร้านเด็ดร้านดัง
โต้งห้วยพลู search ว่าร้านไก่ไทยเสิร์ชลูกนายโต้งสาขา ห้วยพลูใช่ไหม ใช่โต้งห้วยพลูค่ะเขาบอกว่าร้านนี้เป็นอีกหนึ่งร้านเด็ดนะที่ต้องมากินเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันไป
ไป
เหนื่อยกับการขี่ม้ามานะคะแล้วก็มาเติมกำลังด้วยก๋วยเตี๋ยวไก่พี่มาวินฟินเฟอร์เขามาแล้วเราก็ตามมาแล้วในคอมเมนต์ของพี่มาวินเนี่ยเขาบอกว่าคือคนแถวเนี้ยต้องมากินร้านนี้เพราะมันเด็ดจริงแล้วก็ร้านประจำ
นี่เลยนี่คือข้าวต้มแห้งนะเพื่อนๆสังเกตดูก็จะมีเครื่องในไก่เนาะ
อืม
แล้วก็จะมีหนังไก่ด้วยโหน่ากินมากนี่คือข้าวต้มนะครับผมเดี๋ยวเราจะมากินแบบไม่ปรุงก่อนเนาะเราค่อยมาดูอีกทีว่าปรุงแล้วออกมาเป็นยังไงนะฮะและนี่คือเส้นเล็กแห้งนะครับผมโอ้ดูดีมันมีเครื่องในครบเลยเนาะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนาะก็คือใครไม่กินเครื่องในก็บอกเขาได้
นะอันนี้คือของเด็ดแต่นอกจากนี้แล้วก็ยังมีอันอื่นๆอีกนี่มีเลือดมี เครื่องในส่วนอันนี้แห้งก็จะเป็นแบบนี้แล้วข้างล่างก็จะเป็นเส้นแห้ง
ข้าวต้มข้าวต้ม
ต้มหนึ่งสองสาม เขาต้มน้ำก่อนนะคะทั้งหมดนี้แบบยังไม่ปรุงนะ
อื้อหือ โคตรอร่อย
เชงเชงมาก
คือไม่ปรุงก็ได้อะ
ใช่
คือไม่ปรุงก็คือแบบอร่อยแล้วเลยอะ
ปรุงได้ไม่ปรุงได้ อร่อยมาก
เป็นเครื่องในนะครับมันมีหัวใจอะไรเงี้ย
นี่ไก่นะ
เครื่องในโคตรสด
ลองปรุงไหม
แบบปรุงให้
นี่
นี่
โอ้พริกแดงๆเลยนะ
นี่
อืม
นะ
นะ อื
นี่
ม ลองดูซิโอ้น่ากินมาก
นะ นี่ก็คือถูกต้อง
อืม
ทั้งหมดมีเนื้อไก่ด้วย
อร่อยมากโอ้โห
โคตรอร่อย
ทำไมนี่นี่ลองกินนี่
หนังไก่เหรอ หนังไก่แบบ กรึบ
อืม
ไป
ลองไปก๋วยเตี๋ยวน้ำ
ไป
อันนี้คือน้ำซุปต้มยำของเขาเลยเป็นไงคะ
ไม่ต้องปรุง ไม่ต้องปรุง
สั่งน้ำซุปต้มยำอร่อยเด็ดเจ็ดย่านน้ำเลิศ
ขออนุญาตไปก่อนหนูนานะฮะ
นั่นคือน้ำลายอ่ะเป็นไงใช่
ขนลุกอ่ะ
พี่น้อง
50 40 บาท
40 บาทว่ะเพื่อน ทำ
นะ
มีความสุข เขาปรุงมาให้แล้วอร่อยมากไปต่อกันที่แบบแห้งนะ
แห้งก็คือเขามีมาให้นะคือเขาปรุงมาแล้วนะ
คลุกให้ดูดิ
ประมาณหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาชิมว่ารสชาติจะแตกต่างจากตัวน้ำหรือเปล่านะ
น่ากินมากน่ากินมาก
ไป
ใช่เลยเหรอ อือหือ
อร่อยมาก
รสชาติออกแนวอะไร
คือรสชาติคือต้มยำอ่ะแต่ว่ามันเป็นแบบแห้งอ่ะแล้วแบบเส้นเขาดูดซึบดูดซึบดูดซับน้ำดีมาก
อืม อืม
ชิมเลย
ไม่เชื่อจริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ พี่จูบอกตายไปเลยอ่ะพี่จูบอกคุณอาจจะต้องตายไปเลย
ออกมากินเนื้อไก่ก็คือชิมเนื้อไก่
นี่ใหม่ อืม
สุดยอดอ่ะร้านนี้คือแม่งแบบ ถ้ามานครปฐมก็จะมากินอีก
ต้มยำมีรสหวานมีเปรี้ยวมีเค็มตามเราปรุงเลยที่จริงใจ อร่อยมีถั่วด้วยสุดยอด
นี่เขาต้มแห้งนะเดี๋ยวคลุกให้ดูตรงนี้เลยนะฮะ ก็คือไม่ได้ปรุงอะไรมาเนาะก็ค
อันนี้แห้ง original
ือเดี๋ยวเราน่าจะต้องใส่พริกใส่อะไรเข้าไปแหละ
ให้ดูก่อนว่าแห้ง original เนี่ยรสชาติเป็นยังไงนะคะ
แต่อร่อยแล้วเนาะ แต่อร่อยโคตรเลยเนาะ
อร่อยแล้วเลยอ่ะมันหวานมันเค็มกำลังพอดีมันเชงเชงมากอ่ะแต่ถ้าใครอยากได้รสจัดเพิ่มเพราะว่าเรามีต้มยำแล้วไงเราปรุงเพิ่มอย่างนี้เลยอร่อยมาก
ตั้งแต่กินก๋วยเตี๋ยวมาไม่เคยเจอร้านที่แบบ อร่อยทุกเมนูเลย
อร่อยจริงอร่อยจริง อร่อยอร่อยถูกใจ
เนี่ยปรุงหน่อยแล้วดูหนังไก่มาดูทุกคนหนังไก่นี่คือหนังไก่เด้งๆ ขออนุญาตครับเรียนเชิญ
เรียนเชิญนะ ทุกเมนู ตายไปเลย
ให้10 10 10 10 10
ใครชอบแบบไหนนะ ปรุงเพิ่มแบบนั้นเบสอร่อยอยู่แล้ว อยากได้รสชาติไหนปรุงเพิ่มเลยอร่อยมากไม่ไง
นี่แบตกล้องจะหมดละแต่ว่า ทนไม่ได้นะครับก็คือสั่งเป็นไก่ป่าเพิ่มมาอีก
หัวเผลอเปียกไปหมดแล้วแต่ว่าไม่สนใจเพราะอร่อยเกิน
โหดูดิ ดู คุณหนูคะ ลุยเลยค่ะ
ไม่ไหว
ไก่ต้มล้วน น้ำซุปเขาจะเย็นนะ
อันนี้แสดงว่าเป็นแยกเฉพาะเนื้อไก่ เอามันผสมกันโอเค
เก็ตละ เก็ตละคือ เขาให้เรามาเนี่ยเพื่อให้เราเอานี่
น้ำไหลนี้
ให้เอาไปซดในไข่ต้ม
ต้มให้มันอร่อยอร่อยอย่างนี้นะ ไป
โคตรดีโห50 บาทคุ้ม
ไก่เพิ่มคุ้ม
เจ๊ปากเขาทำดีมาก อร่อยไหม
happy
วันนี้ก็โหถือว่าคุ้มค่ามากๆกับการมานครปฐมเป็น one day trip นะครับผมก็ ใครที่ติดตามถึงตอนนี้ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เรานะครับบอกไว้เลยว่าขอบคุณนะที่กดไลค์กดแชร์ให้เพราะเราบังคับ
ขอบคุณถูกขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้พวกเรานะคะทุกคำชมทุกการติดตามทุกอะไรของทุกคนเนี่ยมีเป็นกำลังใจให้พวกเรามากๆจริงๆนะคะยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตาม mini couple นะคะฝากติดตามกันต่อไปเรื่อยๆด้วยค่ะเป็นกำลังใจให้พวกเรากันไปตลอดเนาะ
ใช่ครับผมอ่ะลาไปก่อนครับบ๊ายบาย